โอเคครับ วันนี้ก็มาเก็บผักก้านกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ จะมาเก็บผักกับน้ำพริกนะครับ แล้วก็ผักก้านในนานะครับ แล้วก็ผักหนวดเสือ ผักหนวดเสือเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมว่ามีตรงไหนนะ ไปดู
นี่ครับ อากาศก็ดีดีเลยครับ ยามเช้าครับ วันนี้ ดูดิครับ ข้าวนาครับ งามงาม นี่ครับ นี่ครับ เขากำลังเก็บผักครับ
ล้างให้สวยๆ ก่อนเนาะ เออ ล้าง
ผักอิหยังวะเนี่ย
ผักหนวดเสือ
ผักหนวดเสือ นี่ไง โอ้โห งามงาม
ล้างให้สวยๆ มาดูลูก กำลังดู นะครับ ผักกับน้ำพริก ถ่ายรูปหน่อย
โอเค เนี่ย โอเค
เดี๋ยวค่อยไปล้างอีกทีนะ แล้วก็จะเอาผักกาดด้วย เอานั่นทางต้นนั้นต้นใหญ่หน่อย บ้านพี่น้องเขามีบ่เนาะ นะครับ มันจะกรอบๆ จะกรอบๆ นะครับ แล้วก็จะอร่อยมาก
ล้างน้ำให้สะอาดเลยครับ
ลูกเนี่ยมาบัง เนี่ยครับ ทีนี้เราไปเอาผักกาดกันนะครับ ไป
โอเค ไป โอเค ทีนี้ก็จะไปเก็บผักก้านกันครับ ไง โอเค ไปกันครับ มีไหม ก้านอะ
อันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็เลยเอาม่วนแต่งตัวไป จะไปในเมืองนะ ก็เลยบอกวันเขามาชวนเอาผักก้าน ก็เลยใส่ชุดนี้มานะครับ ไม่กะแหล่นะ <laughs> นะครับ ผักก้าน ผักก้านนาค่ะ เริ่มปอต้นใหญ่แล้ว มันต้องมันนะ ในน้ำ
တၢင်းတီႈပုၼ်ႉ တူၼ်ႈယႂ်ႇၼႃႇ မိူဝ်ႈဝႃး ၼႆႉပဵၼ်ၼႃးပႃႈဢိင်ၶဝ်ၼႆႉ။
ၼႃးမွင်းၶဝ်မီးလႂ်ၼႃႇ။
ၼႆႉၼိူဝ်ပုၼ်ႉၼိူဝ် တၢင်းႁဝ်းလူင်းမႃးမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉ။ นี่ครับ ทุ่งนา นาก็จะติดกับภูเขาครับ โอ้โห
ติดกับสวนชาด้วยเนาะ
ใช่ครับ
รสชาติมันคล้ายๆ ผักแป้นนะพี่น้อง เอาผักแว่น ผักแว่น กับข้าวเมืองไต บอกกับข้าวเมืองไต
นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนชาครับ เห็นไหมครับ สวนชา
ต้นไม้เยอะมากเลย
สวนชาครับ ที่สีดำๆ นั่นนะครับ เป็นสวนชา สวนชาที่บ้านเรานี่ต้นใหญ่มากเลย
ปามาเอามือถือมาแหละ
นี่ครับ ผักก้าน ၼႆႉ တီႈၼႆႈမီးၼႆႉ แต่มีดอกมันสีขาวๆ ด้วยนะ
โอ้โห
เดินดีๆ ครับ
เพราะว่าเหล็กมันเยอะไง เวลาไปกินนะ หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลย มีประโยชน์ด้วยนะคะ เป็นยาสมุนไพรด้วยนะ ผักกาดเนี่ย
นี่ กอใหญ่ ดูดิ
อันนี้ โอ้โห ขาวๆ เนี่ยอร่อยมากที่สุด
รากมันอะยาวมาก
อันนี้ยังไม่ค่อยยาวนะ ถ้าเกิดที่บางที่ยาวกว่านี้อีกนะ เพราะว่าดินมัน ถ้าดินที่ไหนงามนะ มันก็จะงามไปด้วย မႃးဢွၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်းတဵင်းၵေႃႈ မႃးၵေႃႈထၢႆႇ မႃး ၵေႃႈမႃး ဢဝ်ၵႂႃႇတၢင်းတဵင်းဢၼ်လႂ် မႃးၶၼ်လူင်းၵေႃႈ ၽၵ်းၵၢၼ်ၸေႃႉၼႆႉ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ဢၢႆႈပၢင်ႇ ယိပ်းဝႆႉလူး ယိပ်းၽၵ်းၵၢတ်ႇမႃးလူး။ ႁူးย Mountain very beautiful ไม่พูเท่าไหร่หรอกครับ มันลวก <laughs> ตัดอกตัดใจซะดีไหม ปล่อยตัวปล่อยใจไว้อย่างนี้ มันไม่ดีเท่าไหร่ ก่อนจะทุกเรื่องที่ใช้จนเกินไป เพียงก็เพราะ
เพียงก็เพราะ
ก็มาคลิปละ มันเอาเพียงอันนั้นมา ต้อง ต้อง อะไรมั่งอ่ะ มันก็ห้ามเปิดนะ อันนั้นอันเป็นเพียงอีสานนั่นน่ะ อันบาง ลองเฮ็ดเด้อ ในเรื่อยๆ ไปไหน ตั้งไหนอ่ะ อันเจ้าสิซอดหมดเอากันเอง
นี่ครับ
กินให้หมด <laughs> อันนั้นคือมันอร่อย อันนี้กินกับส้มตำก็ได้นะครับ แล้วก็กินกับน้ำพริกก็ได้หมดเลยนะครับ มันก็อร่อยจริงๆ มันหอม
ผมไม่ค่อยชอบกินเลยครับเนี่ย <laughs> แต่คุณม่วนเขาชอบกินมากครับ
ไม่ค่อยชอบกินผัก
กินหมดแล้วเนี่ย
มาทีก็มันเป็นหางหรอ มันผิดกฎหมายอยู่ กะ
ก็มีตกน้ำให้กันได้
กลางไหล กลางแน่ไหม มาปะไหน ได้ผักหนวดเสือ ได้ผักกาดนะครับพี่น้อง ทีนี้ก็กลับบ้านกันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปกินนะครับ แต่ว่ากินกับอะไรไม่รู้นะฮะ ต้องรอติดตามครับพี่น้อง นี่ เอาดูให้ ผมจังคืนนะวะก็แม่ นี่ อันนี้ด้วย นะครับ ผักหนามหญ้าไฮ ชอบกินมาก เมืองไทยเอาก็ซื้อกำละ 10 บาท ได้นิดก็
อ่ะ โอเค ดูดิครับ สวยงามมาก
กินกับส้มตำก็แซ่บ กินกับน้ำพริกก็แซ่บนะ
မၼ်းတမ်လေႃး ဢၼ်မႃးႁႅင်းၶူဝ်မူၼ်းၼႆႉၼႃႇ တမ်လေႃး ဢၼ်မႃးႁႅင်းၸၢင်ႉ ၶိုၼ်ႈမႃး။
ไม่เคยกินนะเนี่ย แบบเนี้ย
เมืองไทยกินกับลาบก้อยอะ ซอยจุ๊เนี่ยแซ่บเป๋ใจ มันส้มๆ เหี่ยวหน่อย
เหรอ
นี่ตั้งปุ้นก็เหลืองๆ
เฮ้ย ดูดิ ตั้งเหลืองนี่ก็เหลืองแน่ นี่เนี่ย
โอเค
โอ้ย แต่ว่าน้ำมันอันนี้มากนะครับ
น้ำมันเยอะ
ปุ้นใหญ่นะ ปุ้นยอด ยอดใหญ่นะ
หนามหญ้าไฮ กินแต่เหมือนแมงล่านั่นแหละ
เหรอ
กินเข้าไปหอมๆ โอ้โห
ดูสิครับ โอ้โห
น้ำ น้ำ น้ำ
ยอดใหญ่เลย เอาเลย ที่ใหญ่ๆ นั่นน่ะ
เอามา พอแล้วมั้ง
นั่น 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 ข้างในน่ะ ใหญ่ๆ นั่นน่ะ นะ เออ
ใช่ไหม
เอาดีๆ นะว่า
ก็ต้องไปกลับบ้านกันครับ ไปตำน้ำพริกกันก่อน
โอเคครับ
โอเคครับพี่น้อง ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนก็จะจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็วิถีชาวบ้าน วิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ มีอะไรม่วนก็จะอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ